เรียงสับเปลี่ยนนะครับ n สิ่งครั้งละ n ได้ n fact n สิ่งครั้งละ r n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact เรียงสับเปลี่ยน n สิ่งที่ไม่แตกต่างกันทั้งหมดหมายถึงว่ามีบางอย่างมันซ้ำกันอยู่ เช่นข้อนี้นะครับก็ สิบเอ็ด fact ส่วนด้วย ห้า fact หก fact เพราะว่ามี n อยู่ ห้า ตัวมี e อยู่ หก ตัวนั่นเอง แบบวงกลมก็ได้ว่าไปแล้วนะครับก็เรียงสับเปลี่ยนต้องรู้ว่ามันสนใจลำดับสนใจตำแหน่ง ต่อมาเป็นเรื่องการจัดหมู่นะครับ combination คือไม่มีการสนใจลำดับตำแหน่ง เนี่ยสูตรก็มีดังนี้ ซี เอ็น อาร์ หรือเขียนสัญลักษณ์เป็นลักษณะคล้ายๆวงเล็บแบบนี้ n เลือก r บางทีก็อ่านแบบนี้ คือมี n สิ่งนำมาจัดหมู่ครั้งละ r สิ่ง สูตรคือ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact r fact ยกตัวอย่างเช่นเรื่องเซตนะครับสมมุติ A มีสมาชิกแปดตัว สับเซตของ A ที่มีสมาชิกห้าตัวมีทั้งหมด กี่สับเซตเนี่ย เข้าสูตรนี้ได้เลย แปดเลือกห้า แปด fact ส่วนด้วยแปดลบห้า fact คูณกับห้า fact ได้คำตอบเลยครับ เดี๋ยวไปดูที่ไปที่มานะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด ข้อ เก้า ข้อ สิบ ข้อ สิบเอ็ด เดี๋ยวมาว่ากันอีกที พิสูจน์มาจาก กฎข้อที่หนึ่งการเรียงสับเปลี่ยนธรรมดานี่แหละ แต่ว่ามันไม่มีตำแหน่งไม่มีลำดับมันก็มี การคิดเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นดู ทบทวนอันเดิมก่อนสมมุติว่าเลือกประธานรองประธานเลขาตำแหน่งละหนึ่งคน ข้อนี้ สนใจตำแหน่งใช่ไหมครับเพราะว่ามีประธานรองประธานเลขามีสามงานจากผู้สมัครห้าคน งานที่หนึ่งเลือกประธานก่อน เนี่ยเลือกประธานได้ห้าวิธี เพราะมีห้าคนให้เลือก เมื่อเลือกประธานไปแล้วเลือกรองจึงเหลือสี่ เลขาเหลือสามตามลำดับ ก็ตรงนี้คือทบทวนนะครับ ตามกฎข้อที่หนึ่งเลือกประธานรองประธานเลขา ต่อเนื่องกันจึงได้ว่าจำนวนวิธีในการทำงาน ในข้อนี้คือห้าคูณสี่คูณสามเท่ากับหกสิบวิธี อันนี้คือของเดิมใช่ไหมครับมันมีลำดับ มีตำแหน่งประธานรองประธานเลขาหรือจะว่าตามกฎก็คือ นี่ไงมีห้าคน นำมาเรียงสับเปลี่ยน เป็นประธานรองประธานเลขาคือครั้งละสามตำแหน่งเนี่ย มีห้าสิ่งนำมาเรียงสับเปลี่ยนครั้งละสาม พี ห้า สาม ห้า แฟกส่วนด้วย ห้าลบสามแฟกก็แทนตามสูตรไปธรรมดา ได้ห้าแฟกส่วนสองแฟกนะครับ แทนลงไปห้าคูณสี่คูณสาม หกสิบ ก็บอกแล้วว่าสูตรนี้ไม่จำเป็น นะแต่ว่า โชว์ขึ้นมาให้ดูเพื่อว่า จะเชื่อมโยงไปสู่กฎการจัดหมู่นั่นเอง เปลี่ยนโจทย์นิดหนึ่งนะครับเลือกคนเหมือนกัน สามคนเช่นเดียวกัน จากอาสาสมัครห้าคนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าข้อนี้จะต่างจากข้อที่แล้ว คือไม่มีการสนใจลำดับ ตำแหน่งใดๆเนื่องจากว่าเป็นการเลือกแม่บ้าน สามคนไปช่วยทำความสะอาด ไม่ได้ระบุว่าแม่บ้านคนที่หนึ่งจะต้องไปกวาดบ้านแม่บ้านคนที่สองจะต้องไปล้างห้องน้ำคนที่สามจะต้องไปทำอะไร อันนี้ไม่ได้ระบุไว้ ก็คือไม่มีการสนใจตำแหน่งนะต้องแยกให้ออก บางคนจะไปสังเกต keyword สังเกตคำว่าเลือก ไม่ควรสังเกตนะครับบางทีเขาหลอกเรา เขาใช้คำว่าเลือก แต่ว่ามันมีการ สนใจลำดับก็เป็นได้ สนใจตำเนี่ยบางคนเห็นคำว่าเลือกประธานรองประธานเลขาอ๋อเข้าสูตรเลยห้าเลือกสาม ผิดทันที เพราะข้อนี้สนใจลำดับใช่ไหมครับ ไม่มีการสนใจลำดับตำแหน่ง ก็เป็นไปตามสูตรนี้ n เลือก r n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact คูณกับ r fact เดี๋ยวที่ไปที่มาจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับแทนค่าตามสูตรเลย มีอาสาสมัครห้า เลือกไปทำความสะอาดครั้งละสามแทนไป ห้า fact ส่วนด้วยห้าลบสาม fact สาม fact นั่นเอง ก็คำนวณไปตามปกติ ห้าลบสามเหลือสอง fact สาม fact ห้าคูณสี่คูณสาม นะคือพยายามตัดให้มันเหมือนเดิม ส่วนด้วยสาม fact หกสิบส่วนหกเท่ากับสิบที่บอกว่าตัดให้มันเหมือนเดิมหมายความว่าเหมือนกับข้อที่แล้วนะครับเป็นห้าคูณสี่คูณสามส่วนด้วยสาม fact เนี่ย ข้อที่แล้วจะเป็นห้าคูณสี่คูณสาม ข้อนี้จะเป็นห้าคูณสี่คูณสามแล้วก็ส่วนด้วยสาม fact มีข้อแตกต่างกันตรงนี้นี่เอง เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับข้อแรก สนใจตำแหน่งใช่ไหมมีประธานรองประธานเลขา สมมุติมีผู้สมัครห้าคนคือ A B C D E นะครับ ก็ดู เนี่ย ทั้งหมด A B C A C B B A C B C A C A B C B A เนี่ย ถ้าเป็นข้อนี้ มันมีตำแหน่งไง A เป็นประธาน B เป็นรอง C เป็นเลขา A เป็นประธาน C เป็นรอง B เป็นเลขานี่ไง B เป็นประธาน A เป็นรอง C เป็นเลขา ทั้งหมดหกวิธีเนี่ย ถือว่าเป็นคนละวิธีนะครับ แต่ถ้าเป็นข้อนี้เลือกแม่บ้านไปช่วยทำความสะอาดห้องน้ำคือช่วยกันทั้งสามคนเนี่ย คิดเป็นแค่วิธีเดียว หกวิธีของข้อแรกเนี่ย คิดเป็นแค่หนึ่งวิธีของข้อที่สองใช่ไหมครับ แยกออกไหม ซึ่งข้อแรกเนี่ยคิดง่ายๆใช่ไหมว่าห้าคูณสี่คูณสาม หรือจะว่าตามกฎก็คือ พี ห้าสาม เนี่ย ได้เท่ากับหกสิบวิธี แล้วเรารู้ว่าหกวิธีของข้อแรกนับเป็นเพียงแค่หนึ่งใช่ไหม ที่ไปที่มานะ ซึ่งทั้งหมดมันมีอยู่หกสิบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ก็เอาหกสิบ แล้วก็หารด้วยหก ใช่ไหมก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ ถ้าคิดแบบไม่รู้กฎนะครับแต่ถ้าว่าตามกฎก็คือ ห้าเลือกสาม ห้า fac ส่วนด้วย ห้าลบสาม fac แล้วก็สาม fac เท่ากับห้า fac ส่วนด้วยสอง fac สาม fac นั่นเอง สังเกตความต่าง เนี่ยตรงนี้เป็นห้า fac ส่วนด้วยสอง fac ตรงนี้คือห้า fac ส่วนด้วยสอง fac สาม fac ส่วนที่เพิ่มเข้ามาคือสาม fac นี่แหละ หมายถึงว่าในแต่ละวิธีมีสามคนใช่ไหมครับ มันเรียงสับเปลี่ยนกันอยู่สาม fac ไง ซึ่งไอ้สาม fac ในข้อนี้นับเป็นเพียงแค่หนึ่ง มันจึงต้องหารออกไป ตามทันไหมครับ ต้องพยายามทำความเข้าใจนะครับ ชัดๆอีกรอบแล้วกันนะครับ คือปกติ มีอยู่ห้า fac ส่วนด้วยสอง fac ซึ่งตรงนี้ มีค่าเท่ากับหกสิบใช่ไหม ห้า fac ส่วนของสอง fac นี่มีค่าเท่ากับหกสิบ ดูแค่นี้สองตัวนี้มีค่าเท่ากับหกสิบ ถ้าเป็นข้อนี้ ในหกวิธีเนี่ยนับเป็นเพียงแค่หนึ่ง ซึ่งหกวิธีก็เกิดจากการเรียงสับเปลี่ยน A B C นี่แหละ เท่ากับสาม fac ไง ซึ่งไอ้สาม fac ที่มันสลับกันอยู่เนี่ยนับเป็นเพียงแค่หนึ่ง จึงเอาของเดิมคือห้า fac ส่วนด้วยสอง fac หารสาม fac ออกไปอีกครั้งหนึ่งนะพยายามทำความเข้าใจ ก็ พยายามอธิบายสุดๆละ